สวัสดีครับพบกับช่อง sportsnewTDED กันอีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว ไปกันใหญ่แล้วบราซิล หั่นอันโตนี่ปีกแมนยูพ้นทีมชาติ สหพันธ์ฟุตบอลบราซิล CBF ประกาศตัว 23 ขุมพล ชุดทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในอีก 2 เกมข้างหน้าออกมาแล้ว ซึ่งปรากฏว่าอันโตนี่ปีกทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกกาชื่อทิ้งตามคาดกรณีตกเป็นข่าวฉาวทำร้ายร่างกายของอดีตแฟนสาว อันโตนี่ได้รับการคาดหมายจากสื่อเมืองกาแฟว่าจะโดนหั่นชื่อออกจากทีมชาติบราซิล ฟาดเกือกกับโบลิเวียและเปรู เนื่องจากเจ้าตัวถูกกาบริเอล่า คาวาลิน อดีตหวานใจแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับเขาข้อหาทำร้ายร่างกายเธอหลายครั้งระหว่างเดือนมิถุนายน 2022 ถึงพฤษภาคม 2023 ทั้งๆที่เธอกำลังตั้งท้องอยู่ ต่อกรณีดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าจะทำการสอบสวนแน่นอน ขณะที่อันโตนี่ออกโรงชี้แจงผ่าน IG ตนว่าไม่ได้กระทำอย่างที่คู่กรณีกล่าวหา และจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ถึงกระนั้นล่าสุดจากการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติบราซิล ปรากฏว่าสตาร์วัย 23 ปี ไม่ติดโผรับใช้ชาติ 2 เกมในเดือนกันยายนนี้ สืบเนื่องจากกระแสข่าว ซึ่งเกี่ยวข้องกับอันโตนี่นักเตะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องเข้ารับการสอบสวน และเพื่อให้ความคุ้มครองเหยื่อ ตลอดจนตัวนักเตะและทีมชาติบราซิล สหพันธ์ฟุตบอลจึงขอแจ้งว่านักเตะถูกตัดออกจากทีมชาติ CBF ระบุพร้อมเสริมว่ากาเบรียล เซซุสกองหน้าอาร์เซนอลจะถูกเรียกตัวมาเสียบแทนตำแหน่งของอันโตนี่เพื่อแทนที่เขาโค้ชเฟร์นันโด ดินิสเรียกกาเบรียล เซซุสซึ่งอยู่ในโพรายชื่อ 36 คนแรกมาร่วมทีมแทน และเราส่งรายชื่อไปถึงฟีฟ่าแล้วนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้sportsnewTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ